เอาสาวจงอาง
ค่ะ
ได้แล้วบ่ล่ะพัดลม
นี่มาบูชาพัดลมนะพระอาจารย์ค่ะ
เออ เพิ่นให้อยู่
นี่เพิ่นให้อยู่ค่ะ
โอ้ สวยงามแท้ล่ะ
คันสิไปซื้อร้านเงิน ก็สิไปซื้อร้านก็สิเอาเงินให้ร้านนะ
เออ นี่มาให้พระอาจารย์ไข่ก่อนเนาะ
อาจารย์ไข่ก่อนซั่นเด้
จ้า เอาจงอาง คือรถหมอลำจอดที่นี่อยู่หั่นล่ะ
เอารถหมอลำเพิ่นมาจอดพักเซา มันบ่มีหม่องจอดอยู่
โอ้ เพิ่นสิมาลำบัดนี้ติ
แม่น เพิ่นสิมานี่เปิดวงนี่ นี่
เปิดไสล่ะ
นี่เดินนี่
โอ้ เดินนี่
เออ เดินนี่
มื้อวันที่ใด
วันที่ 3 แหม
วันที่ 3 นี่
เดินนี่แหม
โอ้ ที่วัดโนนสว่างสามัคคีตัวนี้ล่ะ
แม่นค่ะ ที่หม่องจอดรถบัดนี้
เออ หม่องจอดรถเบิดบ่อยากเนาะ สาวจงอางเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ หม่องจอดรถ
เออ
บ่อึดบ่อยาก
วันที่ใดก็บอกเพิ่นได้ล่ะ
วันที่ 3
3 มันใกล้ๆ นี่ตัวนี้
แม่น 3 ตุลา มื้ออื่นมื้อฮื้อ
โอ้ย พ่อเขามาจอดรถหมอลำเนาะจงอาง
ลานปูนบ่มีขี้ตม คือเอาหมอลำมาลังการโชว์ก็แล้วกัน
เออ
นี่เห็นบ่
ดีกระดอลาดมันโนนสว่างสามัคคี พุ้นน่ะหม่องจอดรถหมอลำ หม่องเขาเคยลำแม่จงอาง
อันนั้นหม่อง
ทางพุ้น เออ หม่องตั้งเวที เฮากะสิเมียกันตัวเนาะลาบัดนี้
ค่ะ ฝนดีๆ มา
มันนอนที่บ้านฟ้ากะฮ้องเราอยู่บน
ไป ไป ไป
ไป ไปเฮามาเมีย เฮ้ย พระเอกนกกะยิ้มเปื่อยๆ อยู่หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย ไปละ วันที่ 3 เจอกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่จงอาง วันที่ 3 เจอกัน
วันที่ 3 เจอกันนะคะ
จ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจ้า